สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจลูกสาวอาร์ตหลังเห็นคลิปสุดท้ายในวันพ่อ นับว่าเป็นข่าวเศร้าสนั่นวงการบันเทิงเมื่อทราบว่าอาร์ต KPN จากไปในช่วงประมาณตีหนึ่งของวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยคนใกล้ชิดเผยสาเหตุจากการกินยาเกินขนาดจนเสียชีวิต โดยครอบครัวได้ตั้งบำเพ็ญกุศลณวัดน้อยนพคุณ สาขา 3 เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ในวันที่ 9-11 ธันวาคม 2564 สวดอภิธรรมฌาปนกิจในวันที่ 12 ธันวาคม โดยได้มีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่เข้าไปแสดงความอาลัยต่ออาร์ตในโพสต์ล่าสุดที่เป็นโพสต์บอกลาทุกคนในอินสตาแกรมของเขา อีกหนึ่งโพสต์ที่ใครหลายคนเห็นแล้วก็สงสารจับใจคือ คลิปที่อาร์ตถ่ายลูกสาวไว้ในวันพ่อ โดยสนทนากันว่าวันนี้เป็นวันที่ 5 ธันวาคม คือวันอะไร ลูกสาวตอบว่าวันที่ 5 ธันวาคือวันพ่อค่ะ ทางด้านอาร์ตก็หัวเราะเบาๆ บอกโอเค ไม่ใช่วันอาทิตย์แล้วใช่ไหม โดยระบุข้อความว่า วันนี้วันอาทิตย์ค่ะลูก วันพ่อแห่งชาติ
วันนี้วันอะไรคะลูก
วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ
<laughs> วันนี้วันที่5 ธันวาใช่ไหม คือวันอะไร
วันที่5 ธันวาคือวันพ่อค่ะ
อ๋อโอเค <laughs> ไม่ใช่วันอาทิตย์แล้วใช่ไหม
ซึ่งคลิปนี้เองทำเอาชาวเน็ตแห่มาให้กำลังใจน้องอันนาจำนวนมาก ทั้งบอกว่าสงสารหนูจัง ปีหน้าหนูจะไม่ลืมวันนี้แน่เลย พ่อไม่อยู่แล้ว บางคอมเมนต์บอกว่าสงสารเด็กน้อย สู้ๆนะคะ ขอให้หนูเข้มแข็ง สู้ๆนะคะ ส่งกำลังใจให้หนูน้อย เข้มแข็งนะคะลูก สงสารหนูน้อยจับใจ ลูกเอ๋ย ขอให้หนูผ่านวันที่แย่ๆ เข้มแข็งเจอแต่สิ่งดีๆนะลูก นับจากนี้เป็นต้นไปพ่อเขาไปแล้ว หนูสู้นะลูก เข้มแข็งนะครับ เป็นต้นค่ะ ทางทีมงาน TRNTV คนอ่านข่าวขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวคุณอาร์ต และขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเว็บไซต์teenee.com อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ